สวัสดีครับทุกคน อ่า สวัสดีทุกคนด้วยในเพจ Darada Lampang นะครับ ก็วันนี้ เพิ่งกลับมาจากวัดเลยนะเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างทุกคนไปเข้าวัดทำบุญกันมาหรือยังอ่ะ ก็อย่างที่เนทได้บอกทุกคนไปนะว่าว่าจะมาพูดคุยอ่ะทุกๆวันนะฮะอืมเวลานี้ก็เป็นเวลาที่ ก็ ฝนก็จะตกด้วยแหละที่บ้านเน็ต แล้วก็ ไปเข้าไปอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าไปวัดเพิ่งกลับมาแล้วก็อ้าวโอเคเรามาไลฟ์พูดคุยกับแฟนเพจของเราหน่อยเนาะอะไรอย่างเงี้ยอืม เออมันเป็นอะไรนะกระดิ่งสวรรค์ฉันนะเป็นไงกันบ้างทุกคนไปทำบุญกันมาหรือยังเอ่ยเนาะ เอ๊ะเหมือนกระดุมเสื้อตัวนี้จะมีปัญหานะหรือว่ามันไม่อยากให้เน็ตติดหรือเปล่า <laughs> เออนะฮะเดี๋ยวเน็ตขออนุญาตแชร์แป๊บนึง ก็ ใครที่มาแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยเนาะก็ในเพจ Darada Lampang เราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องของสกินแคร์บนใบหน้านะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัญหาผิวหน้าของเราทุกคนเลยใครที่มีปัญหาผิวก็ สามารถที่แบบว่าเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่องผิวหน้าเนี่ยก็มาพูดคุยมาอะไรต่างๆได้เลยนะฮะเออ นะครับทุกคนตอนนี้เน็ต ขออนุญาตแชร์ก่อนเพราะว่า เออแต่ ช่วงนี้เหมือนพี่มาร์คจะปิดกั้น Facebook ของเน็ตนะฮะอืมแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทุกคนเราเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นถ้าใครเห็นโพสต์ก็กดไลค์กันด้วยเนาะไม่ว่าจะเป็น ในเฟซส่วนตัวหรือว่าในโพสต์ตามแฟนเพจที่เน็ตดูแลอยู่นะครับอืมใครเห็นก็กดไลค์กดแชร์เป็นเพื่อนเป็นกำลังใจให้เน็ตด้วยนะฮะทุกคน มาพูดถึงอ่าเพจสกินแคร์ใช่ป่ะมาพูดถึงเกี่ยวกับผิวหน้าอ่าใครมีปัญหาผิวหน้าอะไรยังไงก็ สามารถเข้ามาพูดคุยเข้ามาทักในเพจได้แล้วก็เดี๋ยวจะมี คนตอบกลับอาจจะเป็นเน็ตตอบกลับหรือแอดมินตอบกลับอะไรก็ว่าไปนะฮะเออ ก็ถ้าใครที่แบบว่าอยากจะปรึกษาเรื่องผิวหน้าจะทำยังไงให้หน้ามันแบบว่า มีความดีขึ้นอ่ะให้หน้ามันใสเรียบเนียน แบบว่าอายุสามสิบขึ้นไปก็อยากจะให้หน้าดูเด็กลงอายุอายุประมาณยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเออก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะฮะอืม นั่นแหละทุกคนเพจนี้คือเข้ามาเพจนี้แล้วใช่ป่ะ ก็จะได้สิ่งดีๆกลับไปไม่ว่าจะเป็นเรื่องผิวหน้าที่มันเรียบเนียนมันดูแบบแลดูเด็กแล้วก็ทุกๆอย่างเลยก็เพจนี้คือตอบโจทย์กับคุณมากแล้วอ่ะใครไปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วแบบไม่ตอบโจทย์ใครไปใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนแล้วแบบว่า ไม่ไม่ดีเลยอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า มันยังไม่ใช่มันยังไม่โดนไม่ใช่ว่าแบรนด์เขาไม่ดีนะแบรนด์เขาดีแต่ว่าสำหรับเราแล้วมันยังไม่โดนอ่ะมันมันต้องการมากกว่านี้อะไรเงี้ยก็มาหาเราเราจะดูแลคุณเองนะฮะอืม ทั้งหน้าใสด้วยทั้งหน้าดีด้วยแล้วรับรายได้ไปด้วยเออมันดีตรงนี้นี่แหละเออใครที่แบบว่าเปิด บินกับเราก็จะได้เข้าไปเรียนในห้องเรียนของเรานะฮะเราก็มีห้องเรียนสอนทุกๆคนตั้งแต่เริ่มยังไงไม่เป็นจากแบบเริ่มจากศูนย์อะไรอย่างเงี้ยแบบไม่เป็นอะไรเลยแต่เราจะสอนทุกคนจนถึงขั้น advance จนคุณขายของเป็นจนคุณมีตัวแทนเพิ่มอะไรอย่างนี้มีลูกค้าติดตึมอะไรอย่างเงี้ยโอ้ก็ว่ากันไปเออมันเจ๋งตรงนี้แหละใครแบบว่า อยากจะดูแลผิวหน้าให้ดูดีเลยใช่ป่ะแล้วอยากจะ ทำให้ใบหน้าของเราไม่ใช่สิดูแลผิวหน้าดีแล้วอยากมีรายได้ด้วยก็แบรนด์เราตอบโจทย์คุณมากที่สุดแล้วจ้า ในชั่วโมงนี้บอกเลยว่าไม่มีใคร สู้แบรนด์เราได้เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง ในทุกๆด้านเออนะฮะ เราแข็งแกร่งในทุกๆด้านจริงๆนะครับอ่ะ มาแล้วแชร์โลดอ่ะเดี๋ยวดิขออนุญาตแชร์ก่อนมาแล้วแชร์โลดนี่ โลดโอเค อ่ะโลกอะไรล่ะ โลดนะจ๊ะนี่ ใครที่แบบว่าอยากจะมีรายได้อยากจะสร้างรายได้อยากจะ อยากจะได้รับความรู้อะไรดีๆเพราะว่าในเพจของเราดาราดา ซี อี โอ หรือดาราไทยแลนด์ของเราเนี่ยมี อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ co-founder ทั้งหกท่านเจ็ดท่านรวมถึงเจ้าของแบรนด์ด้วยคือแต่ละคนเนี่ยแต่ละท่านเนี่ยคือจะมีความสามารถเฉพาะทางแล้วก็คัดแบบเนื้อเนื้อเน้นๆให้กับทุกคนเลยว่า คุณจะต้องทำยังไงถ้าเกิดคุณมาที่นี่ใช่ป่ะเจ็ดคนเนี่ยจะเนรมิตตัวคุณให้เป็นคนที่ แบบว่า คือกลายเป็นคนที่ดังคือกลายเป็นคนที่ มีเสน่ห์ในตัวคุณแล้วคุณก็สามารถที่จะสร้างอะไรทุกๆอย่างที่แบบคุณต้องการได้เลยนะฮะ คือแบรนด์เราจัดเต็มในตั้งแต่หลังบ้านตั้งแต่ผลิตภัณฑ์จนออกมาสู่ ถึงคุณผู้ชมหรือลูกค้าทุกคนที่ได้ใช้ไปนะฮะก็ถึงที่บอกว่าแบรนด์เรามีผู้ซื้อซ้ำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มีการซื้อซ้ำตลอดมีการแนะนำต่ออย่างต่อเนื่องเพราะใช้แล้วมันดีไงใครๆก็อยากแนะนำอยากให้เพื่อนดูแลหน้าตัวเองให้มันดีไม่ใช่ว่าเพื่อนหน้าไม่ดีนะแต่ จะดีกว่าไหมถ้าเกิดเพื่อนหน้าดีอยู่แล้วเอาไปใช้แล้วมันดีขึ้นอีกแล้วเพื่อนจะได้แนะนำให้กับเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนไปเรื่อยๆแบบ infinity เออนะฮะทุกคนใครที่แบบว่านะอยากจะเออเขาเรียกว่าอะไรอยากจะได้ผลิตภัณฑ์ที่ดีอยากจะมีรายได้ด้วยอยากจะมีสังคมที่แบบสนุกสนานเฮฮาทำทุกอย่างง่ายๆสบายๆเราก็จะพาคุณทุกๆคนไปอยู่ในจุดนั้นไปอยู่ในจุดที่ ทำงานก็สนุกขายก็สนุกเรียนก็สนุกทุกอย่างก็สนุกแล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญทั้งเจ็ดท่านอยู่ใน แบรนด์ของเราเออมันจะดีขนาดนี้ไหมถ้าเกิดคุณ เปิดบิลกับเราแล้วเข้าไปเรียนก่อนแล้วเอาไปใช้ก่อนแล้วทุกๆอย่างมันจะ ถูกเนรมิตมาให้เราเองนะฮะโอเค กลัวฉากมันจะปลิวมากเลยเพราะตอนนี้คือ ฝนเริ่มจะมาแล้วก็ เน็ตก็รู้สึกว่า นะ ก็ไม่มีหลานมาหลานมาก็เลยทักนะฮะทุกคนอ่ะเอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะ หน้าดีผิวหน้าดีผิวหน้าที่แบบดูผ่องใสอะไรอย่างเงี้ยก็ทักเข้ามาที่เพจเราได้นะครับแล้วก็ใครที่อยากจะเป็นตัวแทนเรารับตัวแทนจำหน่ายทุกประเทศเออไม่ใช่ทั่วโลกเลยก็แล้วกันอ่ะทุกประเทศทั่วโลกก็แหละรวมถึงประเทศไทยด้วยแล้วก็ลำปางใครอยากเจอเน็ตก็นัดเน็ตได้เลยเน็ตจะไปคุยกันไปพูดคุยอะไรกันก็ว่ากันไปเนาะก็ถ้าลำปางเน็ตไปหาคุณได้นะครับเพราะเน็ตอยู่ลำปางเนาะเออและอีกอย่างนึงก็คือ กิจกรรมร่วมสนุกกับทางแบรนด์เรานะครับตอนนี้มีกิจกรรมก็คืออ่าให้คุณทายเลขจดแจ้งแป้งเดอราดาแป้งฝุ่นใหม่ที่กำลังจะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะฮะอ่ะใครที่อยากจะ เขาเรียกว่าอะไรเล่นกิจกรรมกับเราดาราดาไทยแลนด์ของเราเนี่ยแจกเงินรางวัลมูลค่า สามพัน บาท เป็นเงินสดโอนเข้าไปในบัญชีคุณได้เลยนะฮะ สามพัน บาทนี้นะครับทุกคนไป ไปเล่นเกมกันแล้วก็ ไปร่วมสนุกกันแล้วก็ถึงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบหกที่จะถึงนี้นะครับก็ไปร่วมสนุกไปร่วมเล่นเกมกันได้เนาะก็ไปดูที่หน้าเพจเน็ตได้นะฮะก็อะไรบ่อยจังวะ <laughs> นั่นแหละทุกคนก็ ให้ทุกคนไปร่วมสนุกกันได้ในเพจโอ้ย เปิดซิ เออเออเออไม่เป็นไรเออ <laughs> อ่ะก็ให้ทุกคนไปร่วมสนุกกับทางแบรนด์ได้ไม่ว่าคุณจะไปที่เพจดาราดาไทยแลนด์ดาราดาซีโอหรือดาราดาลำปางเราก็จะมีโพสต์โพสต์หนึ่งชื่อว่าทายเลขจดแจ้งแป้งเดอราดานะคะทุกคนก็ไปทักทายไปร่วมสนุกกันได้นะครับเอ ปรบมือ <laughs> เดี๋ยวลุงทำงานก่อนลูก เดี๋ยวลุงทำงานแป๊บนึงโอเคนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งตรงนี้ก่อน โอ้ยแต่แล้วลูกเอาเอานั่งดีๆนั่งดีๆอ่ะนั่ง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  <laughs> โอเคนะครับรอแป๊บนึงครับโอเค อ่ะ นั่นแหละทุกคน อยากมีรายได้อยากผิวหน้าดีแล้วก็มีกิจกรรมร่วมสนุกให้กับทุกๆคนในทุกๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยก็ทักเข้ามาได้ในเพจ Darada Lampang ดาราดาไทยแลนด์ดาราดาซีโอหรือทุกๆดาราดาที่ใกล้บ้านคุณนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้รับได้ศีลได้พรอะไรเรียบร้อยแล้วก็ ขอให้พรที่คุณปรารถนานั้นไป จงบังเกิดให้เร็วๆที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะอ้าวก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในในทุกๆด้านด้วยนะฮะแล้วเรามาเป็นครอบครัวดาราดาไทยแลนด์ด้วยกันนะครับทุกคน แล้วก็สำหรับไลฟ์นี้นะครับขอบคุณทุกๆคนที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเย้ปรบมือ พอดีหลานมาด้วยนะฮะโอเคทุกคนแล้วเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปมาเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับไปละ